ครอบคอับอรัอเมื่อกี้ไม่ลืมอัดวิดีโอพระจ่าเออต้องเลย้องให้พระจ่ารถใหม่ก็ย้ายอ่หมด

ตามอายุใช่ไหมครับว่าตามอายุในอายุไอ้ทัดเอิ้นอาทันอานเอเอิ้เอิเอาเก้าอี้มาเอิ้เอิ้นไปหยิบเก้าอี้มานี่อยู่นี่มีรักาพงี๋ยเดี๋ทัดแป๊บดับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันทักอัทักด้น้ำพอไหมครับเอาน้ำอมีความสุขกัภาพแข็งแ้อาบรือุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรือง ดนรักกรกกาไม่เสจอกขอให้ทีาเาันมันไร้มาพอันไทยทำยทอะรไยยายาได้นั่นก็ได้บุญใครบุญบันแม่ ja mẹ áp dạ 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 rồi đó đang đang rồi đó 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 rồi đó

ตอนแรกผมเรียกลุงยำออกได้เลยค่ะพี่หนักก็ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้นี่เลยคเออทำอะไรก็ตรวจทำอะไรกอตรวาแต่ว่าเั้งใจแข็งแรเครับผมงานเด็ดมาขอให้เอาไ้พอนะพี่รดน้ำอย่าดึงอย่าดึงแบ่งมือขันมือแล้วยือดึงดอไเนี่ยอะไรสงการเขาไม่ให้ ไม่ให้เด็กให้พรอ๋อกองใหญ่ให้พรคือกับเลี้ยงพรกองการผมมาขอพรนะครับผมมาขอพรทีคบเอาวละบุญรักษาพระคุ <t ang <t ang> <t ang> <t ang ้มครองขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขใจสุขใจสุขภาพแข็งแรงเขาจะมีความสุขแล้วก็การลุกเลื่อนชุดใหญ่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 ไม่เหมือนกัน รนี้ไปแล้วเอาพร่มั้งขอให้เมียเยอะขอให้เมียเยอะอเมียรักเยอะขอให้เมียเยอะก็ได้เอาเมลักออกไปขอให้เมียเยอะนะครับจะไปหาครับผมชอบเลยครับผมมีความสุขมากนะครับขอบคุณครับับ

ปั่นงานรุ่งเรืองสุขภาพแขงแรงหครับครุรัมกุนนะี่าและพุ่มกองสุขใจสุขใจสุขาพแข็งแรงกว่าลกอดทายครับ ก็บอกขอตีบทอื่นม้่งเขาก็พูดอั่เดียวเนี่ยเปลี่ยนก็ได้เปนบุญรักษาพาคุ้มครองพบแต่สิ่งที่ดีๆเป็นมงคลแก่ชีวิตกิจการรุ่งเรืองเขา เตรียมไว้อีกสามบทเดี๋ยวมีอีกสามคนเดี๋ยวต้องตกท้ายด้วยอย่าลืมเนี่ยสามเนี่ยเดี๋ยวต้องตกท้ายเลยงวดนี้อย่าลืมเจ็ดสี่หนึ่งไอ้เรื่องไอ้เรื่องโชคลาภนี่อย่ามาพูดไปเนี่ยไม่เคยไม่เคยเลยเาไม่ได้ซื้อ หมดแล้วเหรอ่ใกหมดแล้วครับครับอ่ะโอเคจะเดินปอะใส่ลูส่รูปมูใส่รูปมูเดเด็กๆเข้างหลังยืนหลังโอเคได้เลยนี่เหรอ้า้าลไันเนรเราไม่ได้แปรเขาไม่ได้แปรเราเขอกให้ีคนีกูบ